เชิญ เด็กหนุ่ม ม.ปลาย ผู้เอาแต่ใจตนเอง ชอบเถียงแม่ทุกเรื่อง ข้าวไม่ถูกใจ ด่า แม่เตือนเรื่องเพื่อน ขึ้นเสียง แม่ให้ช่วยงาน ตะคอกใส่ทันทีว่า แม่พูดมากไปป่ะ คืนหนึ่ง กลับบ้านดึกเหมือนเดิม เฮ้ย อะไรวะ ลูก เสียงเหมือนแม่ ทำไมเจ้าชอบตะคอกแม่ แม่ ถ้าไม่อยากให้แม่เจ้าทุกข์ ก็หยุดทำบาปจากปากของเจ้าสักที เช้าวันต่อมา
ผมขอโทษ
แม่ไม่โกรธลูกหรอก แม่ดีใจที่ลูกกลับมาเป็นคนดี สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นคำเตือนจากกรรมที่เกือบจะตามทันเขาแล้ว